กระจังหน้านะคะ เราจะทำแบบครอบตัว C นะคะ เราจะพ่น ดำทั้งหมดเลยนะคะ เห็นไหมคะ ที่แรกจะดูไม่ออกเลยนะคะ ว่ารุ่นนี้เป็นรุ่น Prime หรือรุ่น Elite นะคะ นี่ เราพ่นล้อให้ลูกค้าด้วยค่ะ ก็จะเหมือนของรุ่น Elite เลย ที่สำคัญ หูกระจกค่ะ แล้วในรุ่น Prime ไมล์2025 เราเพิ่มอะไรมาคะ เห็นไหมคะ ระบบความปลอดภัยเพิ่มมาให้คุณลูกค้ามากขึ้น โดยที่คุณลูกค้า happy มากเลยนะคะ พร้อมกับ หลังคาดำนะคะ ตัวนี้ นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะต้องมีอีกนะคะ เราจะต้องแต่งในเรื่องของเบ้ากันรอยให้ลูกค้าด้วย รุ่นนี้ยังไม่เสร็จนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวจะก็ต้องทำเพิ่มให้ลูกค้าด้วยนะคะ พร้อมกับด้านหลัง จริงๆแล้วตรงนี้เราจะต้องพ่นสีแล้วก็ติดไฟท้ายให้ลูกค้านะคะ แต่คันนี้มันยังไม่เสร็จ รออีกนิดนึงค่ะ แล้วก็ครอบไฟท้ายนะคะ เราก็จะครอบ ให้ลูกค้าเรียบร้อยเลย เก็บงานแบบว่าสวยงามมากค่ะ ตรงนี้ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ ในส่วนของห้องทำสีของเรานะคะ ที่สาขารามคำแหง 69 เรามีการทำ เรื่องของการบริการนะคะครบวงจรเลยนะคะ คุณลูกค้าเข้ามา อยาก เข้ามาตรงทำตรงส่วนไหนเรามีครบให้กับคุณลูกค้าเลยค่ะ ตรงนี้เดี๋ยวจะขอจบคลิป